สำคัญนะคะเนี่ย ขั้นตอนสำคัญ pinch หรือตัดยอดให้มันแตก มันก็จะบานช้าลงประมาณ2 อาทิตย์ แต่ว่าเราก็จะได้กิ่งก้านเพิ่ม ดอกเพิ่ม ต้องเลือกอะ จะเอาบานไวดอกน้อย หรือจะบานช้าหน่อยแต่ดอกเยอะ Go is dead. โกโก้นอนเฝ้างาน <gasps> นอนเฝ้างานจริงๆ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อพันธุ์ iceberg iceberg นี่ปลูกมา พันธุ์นี้ปลูกมาพร้อมกันตั้งแต่ซื้อบ้าน ซื้อบ้านแล้วก็ปลูกกุหลาบพันธุ์นี้ก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> อยากได้กุหลาบสีขาว ทนมาก ดกมาก ดูดอกมันแบบว่า ต้นอื่นเพี้ยกิน แต่ว่าไอ้นี่สีขาวแบบขาว ขาวสวยเลยแหละ ดกด้วย ดกดีดี ส่วนอันนี้ จำชื่อไม่ได้แล้ว ป้ายก็ไม่เหลือ อันนี้น่าจะปลูกได้3 ปี กุหลาบดกอยู่นะคะ ถึงแม้จะแล้งฝนไปหน่อย แล้วก็เพี้ยลงแต่ก็ยังถือว่าสวยแล้วก็ดกอยู่ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรค่ะ ก็ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติไป เดี๋ยวมันก็หมดช่วงที่เพี้ยที่อะไรระบาดแล้วแหละ เพราะว่าถ้าฝนตกมาสักครั้งสองครั้งกุหลาบมันก็จะมีความแข็งแรงมันก็สวย ก็ปล่อยค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติ สีขาว ขาวเหมือนอะไรรู้ไหม นึกถึงดอกไอ้นั่นอะ สีขาวเหมือนดอกไอ้พุทธรักษาบ้านเราอะขาวประมาณนั้นเลย ดูขาวเนียนอะขาวเนียนละมุน ฝั่งนี้ก็เป็นกุหลาบเลยนะคะ กุหลาบเลยนี่ยังตุมๆอยู่ เต็มเลยแหละ นี่มะลินะคะมะลินี่สูงประมาณ3 เมตรกว่าๆได้ พุ่มสูงมาก พุ่มหนึ่ง อันนี้ก็ สูงเกือบจะเท่าต้น จำปีฝรั่งหรือแมกโนเลียละ สูง 4 เมตรได้แหละ อันนี้เป็นกุหลาบลูกแดงๆของกุหลาบที่เอามาจัดดอกไม้นั่นแหละค่ะ ก็เอามาเพาะแล้วก็ปลูกไว้ นี่ปีที่2เองนะ โตไวมาก ไอ้กิ่งกระโดงมันเนี่ยต้องตัดแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่มีเวลา เอาไว้ก่อนไม่เป็นไร ก็ฝั่งนู้นก็เป็นพีโอนีสีขาวยังตุมๆอยู่ค่ะ น่าจะอีกประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์ ปีนี้ไผ่พุ่งมากเลยค่ะ ปีที่3หรือปีที่4ปีที่4ปีที่4พุ่งมากเลย แตกกอแล้วก็พุ่งกระฉูดเลย ตัดออกบ้างแล้วค่ะ ตัดแต่งกอออกบ้างแล้วไปทำค้างถั่ว ลืมถือมีดมาด้วย ไอ้ที่ตุงๆผ้าขึ้นมา นี่ก็คือไผ่มันแทงมันพยายามจะขึ้น หน่อไม้ตะกี้ก็หักออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมที่มันโผล่ๆพุ่งๆขึ้นมานั่นแหละก็จะหักออก ต้นอันนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือต้นเหรียญเงินนะเนาะ เพราะว่า ฝักมันนี้เวลามันแห้งแล้วมันจะ ออกสีขาวๆเงินเงิน silver dollar อะไรประมาณนั้นอะ หรือ sweet rocket ถ้าจำไม่ผิด นี่คือต้นแคสเซียนะคะ ต้น locust black locust หรือต้นแคสเซียยุโรป เป็นไม้ที่ เห็นทั่วไปดาดดื่นแถวเนี้ยนะคะ บ้านเราก็ประมาณขี้เหล็กอะ ขึ้นทั่วทิพย์ทั่วแดนประมาณนั้นแหละ แต่ที่นี่ มันเป็นดอกสีขาว แต่มันตระกูลเดียวกันกับขี้เหล็กนะคะ เชื่อหรือไม่ แต่มีพิษนะคะ ทำให้สุกแล้วกินได้ ถ้ากินดิบๆมีพิษค่ะ อันนี้เป็นลูก พลุน ลูกพรุน ถ้าเทียบบ้านเรานี่ น่าจะประมาณมะปรางเนาะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ทานตะวันแล้งน้ำ ต้นเตี้ยๆก็มีดอกแล้ว เป็นที่พันด้วย แล้วก็เป็นที่ขาดน้ำด้วยค่ะ ถึงจะเร่งจะลดมากแค่ไหนก็สู้น้ำฝนบ่ได้เด้อ อันนี้ถึงแปลง ดอกถั่วหอมที่เราทำค้างวันนู้น โตแล้วค่ะ เริ่มเลื้อยละ นี่คือ ไนเจล่า เป็นดอกไม้ที่มีสีฟ้าน่ารักมาก อย่างน้ำเลยเนี่ย ซีฮอลลี่ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง มันเป็นตระกูลเดียวกันกับผักชีใบเลื่อยนะคะ เห็นพันธุ์ไหนแบบมีขายก็ซื้อมาปลูกอะ ทั้งเมล็ดทั้งต้น เพราะว่าชอบ อันนี้เดี๋ยวมันจะออกเป็นสีน้ำเงินค่ะ มีลิงเจียม ผักชีฝรั่งยักษ์ มันไม่ได้หอมมันผักชีใบเลื่อยนะคะ แต่มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน CEO เรามาแล้วมาตรวจงาน Where Lucy? Lucy? Is she already run back? Do you see her? เคมี่สูงกว่าแม่แล้วนะ สูงเกิน160ไปแล้ว เมียวไฮดี้ไฮดี้ไฮดี้ทำไมดื้อแล้ว
ดื้อมาก
ดื้อมาก เลยเหรอ
She's running around.
Can I carry her?
Yes, you can. ไฮดี้มัน explorer มากเลย
Dora the Explorer.
You're gonna fall, girl.
That's what cat do.
Can you make that jump? She's so young. You can make it, Heidi. No, you don't think so either.
มาแล้วฝนมาทั้งลมทั้งฝน ฝนตกลมแรงมากค่ะ ตกตกหยุดหยุด ก็ช่วงที่ฝนหยุดก็วิ่งออกไปตัดดอกไม้ เพราะว่ามีออเดอร์มีทุกวันค่ะ ประมาณเท่าๆกัน แต่ว่าวันนี้ก็ทุลักทุเลหน่อย แต่ก็ตัดจนสำเร็จ ก็จะแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนค่ะ ให้มันดูดน้ำเข้าไปให้เต็มที่ก่อน พรุ่งนี้ก็จะตื่นมาจัดแต่เช้าให้เสร็จ ให้ทันออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ